แดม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  วู้
โอ้ยไหนดูดิ นี่
นี่นะครับผู้ชมท่าน
โอ้โหรอบสองจะได้มากกว่ารอบแรกนะครับโอ้โห ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมช่องไอ้เบิร์ด Channel นะฮะวันนี้ เราจะมา สอนปลา ลูกปลากระซิวนะครับเนี่ย ลูกปลากระซิวมันจะอยู่บริเวณนี้นะขอบขอบนี้นะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ผมขี่รถมาแล้วก็มาเจอแล้วก็มาดูแล้วก็จะมาซ้อนกันนี่โดยมีอุปกรณ์นะครับใช้สวิงนี่เป็นที่ซ้อนเดี๋ยวเราจะซ้อนนะครับตามริมเขื่อนเนี่ยนะฮะซ้อนปลากระซิวขึ้นมา เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่า ปลากระซิว ที่เราซ้อนเนี่ยจะได้มากน้อยหรือว่าเยอะขนาดไหน ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มซ้อนกันเลยดีกว่า ลงมือไป ครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองซ้อนกันนะรอบแรกนะว่าปลาจะได้เยอะแค่ไหนนะไปเดี๋ยวเราลงมือซ้อนกันเลยเริ่มไป นี่ โอ้โหมาดู ก็จะประมาณนี้นะนี่ได้ทีละนิดทีละหน่อยนะโอเคนี่โอ้โหรอบแรกของเราก็ได้เยอะพอสมควรนะไปเดี๋ยวเราเอาไปใส่ถังกันไป นี่ครับ โอ้ได้เยอะมากเดี๋ยวดู นี่ ดูครับมาดูว่าได้เยอะเปล่า สุดยอดโอ้โหเยอะมาก นี่เต็มตะกร้า โอเคเดี๋ยวซ้อนกันต่อเรื่อยๆดูเอาอีกให้เต็มเลย ไป รอบที่สองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารอบที่สองเนี่ยจะได้น้อยได้มากกว่ารอบแรกยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงมือซ้อนกันเลยไป
แดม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  วู้
โอ้ยไหนดูดิ นี่
นี่นะครับผู้ชมท่าน
โอ้โหรอบสองจะได้มากกว่ารอบแรกนะครับโอ้โห ไป เดี๋ยว เรากลับ ไปเทใส่ตะกร้าของเราที่เตรียมไว้ไปกลับไป ก็ รอบสองก็ได้เยอะพอสมควร เดินกลับไปกลับมานะครับระยะทางก็เหนื่อยพอได้นะครับตอนนี้ ปลาเราก็ สะสมกันได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูจำนวนปลาที่เราซ้อนได้กัน ว่ามันเยอะแค่ไหนไป
ได้ที่สองวะ เนี่ย เนี่ย เต็มเลยเนี่ยก็ดำปีเลยเนี่ย ดู ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ถ่ายตอนนี้
อู้ปกดี
โอ้เป็นไงครับ วู้ ได้เยอะมาก เห็นไหม ใช้ด้วย นี่ โอ้มีปลากระดีมาด้วยนะครับนี่ โอ้โห นี่ก็จะเป็นปลา ปลา
ปลาตะเพียนทอง
ปลาตะเพียนไง
เออ
เออ
ปลาตะเพียนหางแดง
เออโอเค โอ้นี่ก็เยอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะซ้อนกันอีกรอบนึงแล้วก็ พอแล้ว Nope. ตอนนี้ เหนื่อยมากครับ เดินไปเดินมา โอเคเดี๋ยวเรา ซ้อนกันอีกรอบไป
ได้ปกติกันเถิด
รอบที่สามของเราดู พอได้ไหมครับโอ้โหรอบที่สาม นี่ครับ โอ้โหเอาเรื่องไหมครับ ต้องเดิน จากตรงนู้นมาเนี่ยครับเดินมา แล้วเวลาซ้อนเนี่ยครับน้ำมันไหลครับเราต้องอ่าพยายามเดินให้ให้ทันอะ ให้ทันน้ำให้ไว้ให้ให้มันไหลเพื่อน้ำมันไหลไวๆอะโอ้เหนื่อยจนพูดไม่ถูกอะ เลยต้องเดินตามน้ำมาครับเพราะว่า
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
สวิงเรามันหนักถ้าเราเดินช้าเนี่ยปลามันจะไม่เข้าสวิง นะ ก็ โอเคละ นี่ก็เราก็ได้ปลาไปพอสมควรแล้วได้เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันหลายโลนะในตะกร้าที่ซ้อนมานี่รู้สึกว่าจะได้ประมาณห้าโลได้นะ ห้าโล ก็เดี๋ยวเรา ปลาชุดเนี้ยไปเทใส่ตะกร้า แล้วก็ เตรียมตัว กลับแล้วไม่ไหวแล้วผมก็เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมาก โอ้โหก็เนี่ยครับ น้ำเย็นๆมาดูน้ำได้โอกาสเล่นเที่ยว แล้วก็ได้ปลาไปกินด้วย ที่ที่สุดคือได้ปลาไปกินด้วยยอดยอด ไป โอ้ย ยอด โอ้ย นี่ ผลประกอบการ เป็นที่น่าพอใจสุดยอด นี่ชุดหนึ่ง แม่ที เดี๋ยวเดี๋ยวยายหก โอ้ โห ยอด
Oh my god!
ก็ วันนี้ เราก็ จะกลับกันแล้ว ก็ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ติดกดกระดิ่งเพื่อติดตามแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ครับ ดูกันว่าคลิปหน้าพวกเราจะมาทำอะไรกันต่อก็ฝากด้วยนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ